ตอนเดียวออโต้
โอ้โห รถแรง
สวัสดีครับผมติ๊กนิรุตครับ
ปั๊มน้อยร้อยสเต็ปครับ
กระจังหน้าสีดำแบบ Advanced Dynamic Shield ระบายความร้อนได้ดีเพิ่มความปลอดภัยและความหรูหรามากยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนให้ความสว่างและเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนมากยิ่งขึ้นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สว่างและมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นล้อกระทะขนาด สิบหก นิ้วขนาดยาง สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก ซี ความยาวภายในกระบะ ขนาด สองพันสองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างภายในกระบะขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูงภายในกระบะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร เครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ไมเวก Clean Diesel วี จี Turbo Intercooler เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Mitsubishi Pajero Sport ระบายความร้อนได้ดีและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น สามารถรับน้ำหนักได้ขนาด สามถึงสี่ ตัน ภายในห้องโดยสารเบาะเป็นเบาะหนังไวนิลสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ระบบเกียร์แบบ ออโต้ หก speed Sport Mode ให้สมรรถนะเหนือชั้นในการขับขี่ ระบบ เอ เอส ที ซี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว พร้อมระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถล ระบบเกียร์ โฟร์ Wheel แบบ Easy Select โฟร์ Wheel Drive สามารถขับขี่ได้ทั้งหมด สาม โหมด เป็น สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล สามารถขับเคลื่อนได้ทุกสภาพถนน ระบบล็อกเฟืองท้ายแบบไฟฟ้า สามารถควบคุมการขับขี่ในทางวิบากได้เป็นอย่างดี
อ่ะเมื่อกี้น้องติ๊กอธิบายเรื่องตัวรถจบไปแล้วนะฮะ ราคารถรุ่นนี้ เจ็ดแสนสี่พัน บาท ส่วนในเรื่องเอกสารการเช่าซื้อครับ เดี๋ยวมาฟังน้องแตง
ค่ะ แตงก็จะมาอธิบายในส่วนของเอกสารนะคะสำหรับลูกค้าทั่วไปที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะคะ
ครับ
ก็จะใช้เป็นหนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปเงินเดือนนะคะ
อืม
บวกด้วย statement อีก หก เดือนนะคะ พร้อมบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านนะคะค่ะสำหรับลูกค้าที่ยังกังวลในส่วนของเอกสาร
ครับ
สำหรับอาชีพของตัวเองนะคะ ในส่วนของอาชีพรับจ้างแทงปาล์มค่ะพี่ปาล์มต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ
ก็เอกสารสำหรับลูกค้าที่รับจ้างแทงปาล์มนะครับ ก็ต้องแนบเอกสารของนายจ้างเข้ามาด้วยนะฮะแล้วก็ส่วนต่อไปสำหรับลูกค้าที่ทุกปาล์ม
ค่ะ ค่ะ
ทุกปาล์มเนี่ยเราจะต้องมีสำเนาหน้าเล่มรถ
ใช่ค่ะพี่ปาล์ม
นะฮะ แล้วก็บิลปาล์ม
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าอันนี้หลักๆที่ลูกค้าต้องใช้นะคะค่ะสำหรับอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะเอกสารที่ใช้ใช้อะไรบ้างคะพี่ปาล์ม
ใช่ครับ ครับ อ่าก็จะมีสัญญาว่าจ้างนะฮะแล้วก็ statement แล้วก็บิลที่เราไปซื้อของ
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ต้องการสอบถามแคมเปญโปรโมชั่น เดี๋ยวกดมาได้ตามลิงก์นี้นะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครั
กดกระดิ่งกิ้ง บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ
บ